คนบันเทิง แฟนๆ แห่ส่งกำลังใจ ดาราหนุ่มชื่อดัง หลังแอดมิดป่วย โอบ-โอบนิธิ แอดมิดป่วยไข้หวัดใหญ่ ลั่น ลืมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีเดียวก็เลยไม่รอด หล่อเก่งมากฝีมืออีกคนนึงในวงการบันเทิง อย่างโอบ-โอบนิธิ วิวัฒนวรางค์ เราจะเห็นผลงานมากมายหลายด้านของเขาผ่านจอแก้วและทางโซเชียลมีเดียต่างๆ นอกจากนี้เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพหล่อๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพอาหารที่โรงพยาบาล และต่อมาโพสต์ภาพตัวเองอยู่ในชุดคนไข้และมีสายน้ำเกลืออยู่ หลังป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ พร้อมระบุข้อความบอกว่า ใครไม่ซ่า อินฟลูเอนเซอร์ จา ปร ดูแลตัวเองกันด้วยนะ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย ปกติฉีดทุกปี แต่ปีที่แล้วลืมก็เลยไม่รอดจา แต่หายแล้วจะกลับไปโลดแล่นแล้วจา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่แสดงความห่วงใยจำนวนมาก